สวัสดีครับ วันนี้ผม ก็ไม่ได้คิดนะว่าจะมาพูดมาคุยเรื่องธรรมะการตื่นรู้ ตื่นจิตอะไรพวกนี้ครับ การเกี่ยวกับปัญญาญาณการใช้ชีวิต ของปุถุชนของฆราวาสของพระสงฆ์ ต่างๆเนี่ย ด้วยสถานการณ์เศรษฐกิจ บ้านเมืองหรือใน ระดับโลกของเราเนี่ย ด้วยภัยต่างๆภัยธรรมชาติด้วยอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้คนเนี่ยเป็นทุกข์เกิดทุกข์ อันดับต้นเลยอ่ะคนเป็นทุกข์เรื่องเงินอันดับหนึ่ง อันดับที่สองน่าจะเป็นแบบ ครอบครัว ลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยครับ ทุกคนเป็นทุกข์เป็นทุกข์แต่หาทางดับทุกข์ไม่ได้ บางคนก็ ไปวัดไป ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิตามวัดดังๆ ตามสถานปฏิบัติธรรมอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่สำหรับผมแล้วผมว่ามันไม่ใช่ทางออกในการดับทุกข์ เพราะคนเป็นทุกข์เรื่องเงิน เรื่องหนี้สิน มันก็ต้องไปแก้ที่แบงก์ที่ธนาคาร ใช่ไหมครับ บางคนเป็นทุกข์แต่คุณหนีทุกข์อ่ะ คือเจ้าหน้าที่โทรมาอย่างเงี้ยคุณก็บ่ายเบี่ยงไม่รับสายปฏิเสธการรับสาย ไม่พอก็มีแบบ ข้ออ้าง กลัวเป็นมิจฉาชีพ call center อันนี้ผมบอกเลยนะเป็นข้ออ้าง เจ้าหน้าที่ เขา โทรมาเพื่อแนะนำทางออกให้กับคุณเสมอแหละ เขาไม่อยากให้หนี้มันเสียหรอก เชื่อผมไหม ผมยกตัวอย่างสมมุติว่าคุณเป็น หนี้บ้าน ต้องจ่ายเดือนละ10,000 กว่าบาท คุณลองไปปรับค่างวดลงสิ ให้มันจ่ายเหลือสัก 4,000 5,000 เนี่ยได้ไหม ลองคุยกับแบงค์เขาดู บางคนยังไม่ไปบอกว่าไม่ได้หรอก ยาก แบงค์ไม่ให้ทำ ทำไม่ได้ แล้วผมถามว่าคุณลองยัง คุณเชื่อแต่คนอื่นที่เขาพูดกันไง เพราะทุกวันนี้คนในสังคมในประเทศเนี่ย เจอใครปลุกปั่นหน่อยก็เชื่อ ขาดการมีสติ ไม่ฝึกสติ ฝึกสมาธิ ฝึกจิตแล้วให้เกิดปัญญาญาณน่ะ เหมือนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอ่ะ ท่านได้ตรัสไว้ว่าไม่ควรเชื่ออะไรง่ายๆ ควรลงมือปฏิบัติและจะรู้เอง แต่คนสมัยเนี้ยแค่อยู่กับปัจจุบันยังอยู่กันไม่เป็นเลย ยังไม่เข้าใจคำว่าปัจจุบัน ใช่ไหมครับ ผมมีอะไรหลายๆอย่างที่จะพูดนะ แต่ว่าผมก็จะพยายามเรียบเรียง เป็นเรื่องเป็นหัวข้อ ให้ทุกคนได้ฟัง ผมก็เป็นแค่ปุถุชนอะผมไม่ใช่พระหรอก ผมมี องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่ตั้ง ผมไม่เชื่อใครง่ายๆ ผมเลือกที่จะปฏิบัติ ปฏิบัติมากปฏิบัติน้อย ผมก็ปฏิบัติ วันนี้ผมขอพูดเรื่องการดับทุกข์ดีกว่า ให้ทุกคนได้หาทางออก การดับทุกข์ ดับยังไง ให้มันสิ้นทุกข์ คุณลองไปดับกันดูนะ ไม่เชื่อ คุณลองไปแบงก์ดู ไปคุย ขอจ่ายให้มันน้อยลงจากหมื่นกว่า สมมติค่าบ้านอะหมื่นกว่า จ่ายสัก 4-5 พัน คุณก็เบาไปเยอะแล้วนะ ความทุกข์คุณลดน้อยลง เชื่อผมไหม จากคุณทุกข์100อ่ะ คุณอาจจะเหลือทุกข์สัก50อะไรอย่างเงี้ย 50% อ่ะ สิ่งที่ผมพูดมา ผมเห็นหมดแล้วแหละ ผมลองผมทำผมเห็นกับตัวผมเอง ถามว่าทุกวันนี้ผมเป็นหนี้ไหมเป็นหนี้ เป็นหนี้ หนี้บ้านหนี้รถมีหมด แต่ทำไมผมไม่ทุกข์ ผมเชื่อผมศรัทธาว่าทำดีต้องได้ดี เหมือนตอนนี้ทุกคนเห็นไหม สถานการณ์ตอนนี้เขากำลังแบบ คัดคนอะ คนทำชั่วเห็นผลชาตินี้แหละ คุณไม่ต้องรอชาติหน้าเลย คุณทำทุกข์อะไรอยู่อะคุณได้รับ ผลแห่งทุกข์แน่นอน คุณได้รับผลแห่งการกระทำแน่นอน เข้าเรื่องการดับทุกข์ ถ้าคุณไปปฏิบัติที่วัดนะ ผมจะเล่าให้ฟัง คุณไปปฏิบัติที่วัดไปนั่งสมาธิ คุณไป10วัดอะผมบอกเลย คุณไม่หายทุกข์ เพราะคุณไปแก้ที่ปลายเหตุ ไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุแห่งทุกข์ ต้นเหตุแห่งทุกข์คืออะไร คุณเป็นหนี้ คุณต้องไปแก้ที่หนี้ ที่กับแบงก์กับธนาคาร ไปคุย อย่าคิดเองเออเอง ลองดูนะครับ บางคนอะเป็นหนี้นะ เป็นทุกข์ แต่ไม่หาวิธีแก้ ตัวเองมีหนี้ ไม่หาวิธีเรียนรู้การแก้หนี้แก้ยังไง แต่ไปดูอะไร ดูซีรีส์เกาหลี ซีรีส์อะไรต่างๆ ข่าวสารบันเทิง แต่ถามว่าดูดีไหม ก็ได้นะ คุณเสพข่าวได้ เสพได้ แต่คุณอย่าลืมเรื่องทุกข์ของคุณนะ ที่ทำให้คุณเป็นทุกข์อะความทุกข์นี้มันทำให้คนแบบวิกลจริต วิจิตตกมากเลยนะ เมื่อคุณดับทุกข์ได้นะ คุณจะเห็นสุขที่แท้จริงอะ สุขภายในอะสุขภายในกับสุขภายนอกมันไม่เหมือนกันนะ สุขจากภายในนี่มันจะเบา ในร่างในตัวของเราเนี่ยมันจะเบา มันเป็นสุขที่แท้จริง สุขที่ไม่มีวันสิ้นสุด แล้วก็ไม่มีวันตกต่ำ ถ้าคุณปฏิบัติให้ถึง ปฏิบัติให้ได้ ทำตัวเองให้ได้ มีสัจจะกับตัวเอง อย่างผมเนี่ย ผมเป็นหนี้ แต่ก่อนผมบอกแล้วผมดื่มทุกวัน กินเหล้า กินเบียร์ เอาผมตีให้ถูกๆวันละ100อ่ะ จริงมันเกินอยู่แล้วแหละ ให้เลยวันละ100เดือนหนึ่งลองคิดดูเท่าไหร่ 3,000 3,000 ถ้าเกิดคุณหยุดกินล่ะ เอาเงินตรงนี้มาจ่ายค่าเช่าบ้านหรือว่าค่าน้ำค่าไฟได้เลยนะ มันดูกินแต่ละวันดูเหมือนมันไม่เยอะนะ แต่คุณลองคิดเป็นเดือนดูสิ แต่ที่นั่นมันเกิน 3,000 อยู่แล้วล่ะ อันนี้ผมคิดให้แบบถูกๆ ดีไม่ดีไม่น้อยกว่า 4-5 พันอะ คุณคิดเองแล้วกัน ถ้าคุณยังมีภาระมีหนี้มีสิน แล้วคุณก็ต้องแก้ที่ตัวคุณเองด้วย ไม่ใช่ไปโทษสิ่งนั้นโทษสิ่งนี้ไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดี ผมถามว่าเศรษฐกิจดีมันเป็นยังไง เศรษฐกิจดีคือค่าแรงแพง แล้วค่า ครองชีพล่ะ แพงไหม แพงเหมือนเดิม คุณต้องเรียนรู้ต้องศึกษาด้วยตัวเอง คุณจะอยู่กับโลกใบนี้อยู่ยังไง อยู่กับปัจจุบัน อยู่ยังไง สมัยนี้มันมีสิ่ง ใหม่เกิดขึ้นมาเราอยู่ยังไง สิ่งดีเราอยู่ยังไง สิ่งเลวเราอยู่ยังไง ต้องฝึกสมาธิ ฝึกสติ ฝึกจิตแล้วให้เกิดปัญญาญาณ เพราะ สมัยนี้ทุกคนน่ะ ขาดสติกันมากเลย คนรู้ธรรมอะเยอะนะ แต่คนที่รู้แก่นแท้ของธรรมอะน้อยมาก ผมกล้าพูดเลย น้อยมาก ผมไม่ได้บอกว่าผมรู้เยอะ หรือ แต่ความคิดหรือว่าการเห็นของผมนี่อาจจะไม่เหมือน คนที่เขาพูดกัน ไม่ว่าจะเป็นพระฆราวาสปุถุชน อะไรต่างๆที่เขาพูดกันของผมอะ คือจะไม่ เห็นในธรรมแบบนั้น ผมจะเห็นแตกต่างจากที่ ทุกคนมองทุกคนเห็น หลายเรื่อง อย่างผมยก ทำง่ายๆ แค่น้ำประปาไม่ไหลเนี่ย คุณ มองเห็นเป็นธรรมได้ไหม เนี่ยเพิ่งไม่นานเนี่ย ที่บ้านน้ำประปาน้ำไม่ไหล แล้วช่างเขามาซ่อม มันก็เหมือนคนสมัยเนี้ย พอมีคนมาพูด สิ่งนั้นสิ่งนี้ขึ้นมาแล้วก็เชื่อเขาไปหมด เชื่อคนง่ายไม่มีสติ ไม่มีการฝึกสมาธิฝึกสติ ฝึกจิตแล้วเกิดปัญญาญาณ พระพุทธเจ้าก็สอนว่าไม่ให้เชื่อคนง่ายให้ปฏิบัติ ผมยกตัวอย่างเหมือน คนที่ชอบแบบ เชื่ออะไรง่ายๆนะ เหมือนช่างเข้ามาซ่อมน้ำประปาใช่ไหม แล้วทีนี้ช่างเขาซ่อมเสร็จแล้ว ไอ้คนที่เชื่อคนง่ายเหมือนคนที่แบบ รู้ว่าน้ำไหลอะไปเปิดก่อนเพื่อนเลย แต่สิ่งที่คุณรับมาคืออะไร ดินขี้โคลน น้ำสกปรก ไม่มีการพิจารณาไง ก็เหมือนคนนะไม่มีการพิจารณา เขาพูดอะไรมาก็เชื่อ เชื่อแบบ การไม่มีการพิจารณาว่า สิ่งที่เขาพูดมามันจริงแล้วเหรอ ผมบอกเลยว่าธรรมของผมเนี่ยไม่มีในพระไตรปิฎก ผมยึดองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่ตั้งโดยแท้จริง พระพุทธเจ้าสอนอยู่ไม่กี่อย่างหรอก เชื่อไหม ทุกคนเชื่อผมไหมครับ คุณทุกคนคิดว่าการที่เกิดเป็นมนุษย์เนี่ย สิ่งที่มีเท่ากันน่ะคืออะไร สิ่งที่มนุษย์มีเท่ากันเนี่ย ทุกคนคิดว่าเป็นอะไรครับ บางคนบอกว่าเป็นแขนเป็นขามีเท่ากัน สองแขนสองขา มีผมมีตามีคิ้ว มีหู ไม่เลยครับ สิ่งที่มีเท่ากันคือลม ลมหายใจนี่แหละ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ถ้าเมื่อไหร่คุณสิ้นลมคืออะไร คือตาย นั่นแหละ มีเท่ากัน แค่นั้น ถึงบอกไงว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงบอกว่าให้ฝึก ให้คนฝึกดูลม ก็คือดูลมหายใจเรานี่แหละ แค่นี้นะครับ